สวัสดีครับ ผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ วันนี้ฤกษ์งามยามดี วันเสาร์พี่น้อง วันเสาร์วันที่ 4 วันที่ 4 ทั้งวัน เอ๊ะ วันที่ 4 เบิดมื้อ วันที่ 4 บ่หัวหน้ามื้อนี่ <laughs> โอ้ มักหลายเนาะเลขนี่เนาะ <laughs> SANY SY 200C แกะกล่องลงเมืองบุรีรัมย์ครับ นี่ครับ เสี่ยแปดจัดให้ครับ สดๆ ร้อนๆ กล่องอยู่ไหนครับนี่ เสี่ย กล่องอยู่ไส กล่องรถไหม
กล่องเครื่องมืออยู่ใต้ท้องครับ
บอ แกะกล่องมานะ กล่อง
กล่องขายกระดาษไปแล้ว
<laughs> เอ๊ะ ว่าจะขอกล่องไม่ใส่ <laughs> ไปทำมัน <laughs> กระท่อมหน่อย เอาขำๆ ครับ เสี่ยแปดรับมุกไม่ทันพี่น้องเอ้ย <laughs> ว่าแกะกล่อง โอ้ย ว่ากล่องอยู่ข้างใต้เพิ่นว่า <laughs> SANY SY 200C นะครับ ตัวนี้ตัวทำตลาดมาใหม่ แล้วก็ราคาไม่แพงครับ ราคาไม่แพงอย่างที่คิดนะ แต่เครื่องก็บล็อกเดียวกับ SY 215C Super ACE นะครับ แต่ว่าโฉมเขาอาจจะคนละโฉมนะ CM50 ครับ มิตซูบิชินะครับ ปั๊มก็คาวาซากิ K3V ถ้าเป็น 215 ACE จะ K7V ครับ K7V 125 ตัวนี้ K3V ช่วงล่างก็จะโรลเลอร์ 7 ตัวครับนะ ถ้าเป็น 215 ก็จะ 8 ตัวนะ แต่ว่าใบแท็กนั้น 80 เซนเหมือนกัน กำลังติดสติกเกอร์อยู่ครับ <laughs> บุ้งกี๋ก็ 0.93 ลูกบาศก์เมตรครับ น้ำหนักตีไปเลย 20 ตันนะครับ รถขุดขนาด 20 ตัน SANY SY 204 ครับนะ บูมอาร์มเชื่อมนอกเชื่อมใน สามแฉกเสริมไปอีกตรงอาร์ม กระบอกสีดำ เครื่องยนต์ 4 สูบเทอร์โบ คอมมอนเรล อินเตอร์คูลเลอร์ ระบายความร้อนด้วยน้ำ CM50 มิตซูบิชิครับ ตัวนี้รีดม้าได้ 158 ตัว ก็พอๆ กับ 215 ครับนะ แต่ว่าคนละโฉม ตัวนี้เงินสด 3 ล้านมีทอน ตรงนี้นะครับ ทำให้วงการรถขุดต้องตะลึงครับนะ 3 ล้านมีทอน รถขุดขนาด 20 ตันครับนะ ตัวเดินนั้นใช้คายาบ้าครับเจแปนเครื่องเจแปน ปั๊มเจแปน แล้วก็ ส่วนโรงงานนั้นอยู่ที่เมืองจีนครับนะ หรือว่าแดนมังกรแดนแผ่นดินใหญ่ โอ้รุ่นนี้ถ้าผ่อนเสร็จนะครับ ถ้ารวมดอกเบี้ยไปด้วยก็น่าจะ3 ล้านต้นๆนะครับประมาณ3.3 ล้าน นะ แต่ว่าได้รถขุดขนาดใหญ่ นะ ถ้าดาวก็ประมาณ300,000นะครับ300,000ถึง400,000ระหว่างนี้ลองไปคุยเอา เดี๋ยวดูเฟรมพี่น้องนี่เฟรมก็เดี๋ยวนี้ทุกค่ายก็จะเสริมแผ่นเหล็กนี่ครับ กันล้อนำอ้าครับนะ ตรงนี้ เสริมนี่เขาเรียกว่า roller นะหรือว่าลูกกลิ้งครับ แปลเป็นไทยลูกกลิ้ง เฟรมก็เป็นตัว X นี่ carrier พี่น้อง carrier ใช้ของ SANY นะครับ โซ่ใช้ของ SANY ตัวเดินครับตัวเดินใหญ่ ตัวเดินหรือว่า final drive นะครับมัน sprocket หรือว่าสเตอร์ โอ้รถใหม่ยังไม่ เจอดินเจอโคลนเลย นี่ใบแท็กครับ ใบแท็กนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูอีกข้างหนึ่งพี่น้อง ดูอีกมุมหนึ่งครับเก๋ง กรองดักฝุ่นมี นะครับ แล้วก็แอร์เย็นฉ่ำจอ touch screen นะครับ จอเหมือน iPad นะ touch screen ระบบสัมผัส ก็สนใจสอบถามได้ครับ 0982723752 ครับ หรือว่าสอบถามเซลล์ใกล้บ้านท่าน หรือว่า SANY ไทยยนต์ครับ จัดจำหน่ายแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย SANY SY 204นะครับคร่าวๆก็มีแค่นี้พี่น้องนะครับ เครื่องยนต์ปั๊มตัวเดินเจแปน ก็ทำให้ รุ่นนี้นะครับ SY 204ประหยัดเชื้อเพลิงด้วยพี่น้องนะครับประหยัดพอๆกับ125นะครับถ้าเป็นรุ่น 9 รุ่น 9 จะใช้ 6 สูบนะครับ 6D34 เป็นมิตซูบิชิ 6 สูบ Direct นะครับ ตัวนี้ common rail เครื่อง common rail นะครับปัจจุบันก็ใช้กันเยอะ common rail ทุกค่ายครับ แต่ว่าเงินสดนี่3 ล้านมีทอนก็ตรงนี้แหละทำให้จุดเด่นของเขานะราคาไม่แพง ประหยัดเชื้อเพลิงนะครับ แล้วก็คืนกำไรหรือว่าคืนทุนไวนะครับ PM ก็ 7-8 พันชั่วโมงครับ ปกติโดยทั่วไปรถระดับ 20 ตัน สนใจก็สอบถามได้ครับ 0982723752 ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ